ทุกๆปีทุกๆปลายปีก็จะไปเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ปีนี้ก็เลือกไปที่เบลเยียมแล้วก็ไปเอ่อไปที่เยอรมันอะไรเงี้ยครับนอกจากไปเที่ยวแล้วผมไปดูเรื่องธุรกิจด้วยเพราะว่าผมสนใจแบบเอ่อเรื่องแบบพาเดลอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าแบบพาเดลที่ที่ที่ยุโรปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบูมมาก แล้วก็แบบเหมือนไปดูแนวโน้มแล้วเพราะว่าผมมีพี่ชายแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องที่โน่นแล้วก็เปิดแบบเปิดธุรกิจพาเดลอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ่ออยากแบบอยากไปศึกษาธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยกำลังดูแบบเรื่องการการก่อสร้างเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรเงี้ยอยู่ครับใช่ใช่ต้องไปดูตัวจริงต้องไปลองไปอะไรอย่างเงี้ยต้องไป research ตลาดว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เอ่อทริปนี้ประมาณ week หนึ่งฮะประมาณเจ็ดแปดวันอะไรเงี้ยครับครับผม ก็ดีฮะหนาวใช่ครับก็ไปพักผ่อนไปไปกินอะไรอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปแบบเหมือนแบบ นั่นแหละก็ก็อย่างที่อย่างที่บอกไว้ก็คือแบบ happy ที่แบบไปไปดูเรื่องธุรกิจ happy ที่แบบไปดูแบบเหมือนแบบเอ่อธุรกิจประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ใช่มันมันมันทำให้เราแบบได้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 เปิด vision ใหม่ทำให้เราได้เห็นแบบเอ่ออะไรที่มันหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเนอะ